สวัสดีครับวันนี้พบกับแพทอีกนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์สายลุยครับวันนี้แพทมีภารกิจอยู่ที่ จังหวัดอุดรนะครับมีที่เขาติดต่อเข้ามานะครับว่าทำแหวนสองสลึงนะครับหายไปที่บ่อน้ำนะครับเมื่อต้นเดือนมกราน่าจะถึงที่อุดรเนี่ยน่าจะประมาณสัก
Okay.
สามสี่ ทุ่มนะครับเพราะว่าขับรถค่อนข้างไกลนะก็รอไปลุ้นนะครับว่าภารกิจของเราจะสำเร็จไหมยังไงก่อนเข้าไปชมคลิปฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย ไปดูกันเลยครับ
มันก็ไม่มีแล้วอยู่ในมือ
อ๋อใช่ทีแรกไม่มี
ครับ ใช่ มันก็เลยเลยคิดว่ามันน่าจะ
เพราะว่าอะไร
คือตรงนั้นอ่ะมันได้ไปตรงนั้น
จากจุดเริ่มต้นเลยที่มีปลา
เริ่มต้นนี่คือโน่นตรงนี้
ที่มีปลาที่จับปลา
ใช่ใช่
แรกๆเลย เออมันจะอยู่ทางนู้น ทางนู้นเหรอ
ครับที่แบ็คไป
ลงลงไปก็ได้ครับแต่ว่ามันติด
แต่ตอนนั้นมันน้ำตรงนี้มันมีใช่ไหมอ๊อฟ
ใช่มันจะมีน้ำ
มันจะไม่มีมันจะไม่มีผักกระเฉดออกไปอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้คือมันมันเนี่ย
น้ำมันลงเยอะพี่แต่ตอนแรกอ่ะมันอยู่ประมาณนี้แหละฮะ
อืม
แต่ทีนี้อ่ะมันหน้าหน้า
มาแรง
หน้าแรง
อ่า
น้ำลง
มันก็เลยลด
ส่องไฟโอส่องไฟไปที่ตรงช่วงไหน ไล่ไล่ไล่ลงไป
นู่นเออมันจะแวะเข้าไปตรงนั้น
เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอ่า
อ่าซอยเข้าไปอีกตรงนึง
ซอยเข้าไปลงมานี้ก็ได้ครับ
พี่วิ่งพี่พี่เดินตลิ่งใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปจุดอื่นใช่ไหม
ครับก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวลงได้ไหม
อันนี้เรามาหาแหวนนะครับที่หายไปเมื่อเดือนมกรานะครับผักเยอะมากก็ เสียงนี้เป็นเสียงแรกที่เราเจอนะครับไม่รู้ว่า จะใช่ของที่เราตามหาหรือเปล่านะครับ มาลุ้นพร้อมกันครับ มาลุ้นนะฮะ นะ นี่เลย มันค่อนข้างจะยากนิดนึงฮะ อ้าวลืมเปิดเครื่องนะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เหมือนของเราไม่เอา กระบอง
หมด เลยครับ
<laughs> อ้าว
อ้าว
เออ <laughs>
เรียบร้อยครับ เสร็จพอดีพี่เลย
โอ้ยพอดีแบตหมดพอดี โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้สุดยอดเลย
เจอแล้วนะฮะ เจอแล้วครับ แหวนสอง
สุดยอด นี่ยิ่งกะว่าจะห้าทุ่มจะได้กลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย
ก็เจอเรียบร้อย
อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้โหสุดยอด
นะครับ
กลับนึกว่าจะไม่ได้คืนแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าพอดีไปเจอในในเพจนะครับก็เลยทักไป
ครับ ครับผม
โอ้โชคดีมากขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดไหม
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับโอ้ใครของหายติดต่อได้เลยครับนะครับ โอ้อ่า
สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็ภารกิจสำเร็จแล้ว อี พี หน้าผมจะไปช่วยเหลือใครหรือไปหาสมบัติที่ไหนก็รอติดตามรับชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับเรามาค้นหากลางคืนกันนะ เคสนี้เราก็ใช้เวลาไม่ประมาณสิบนาทีนะครับ
สิบนาทีถึง
ยังไม่ถึงสิบนาทีนะ
ถึงสิบนาทีแล้ว
แต่ว่าเส้นทางการ เข้ามานี้ค่อนข้างจะ รกนะครับรกเพราะว่าผักกระฉูดกระเฉดนี่นะฮะ